เดี๋ยวมื้อนี้แม่น้องอานนท์จะพาป้าดุงบุเล่าอันตู้อ้วนก่อนพี่น้องเลยเนาะ ไปทางไหนได้บ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาดเสียวแฮะ มันกระชบ <laughs> ย่อบ่ขึ้น
ธรรมดาวะ
ย่อบ่ขึ้นเด้นี่มันรุ่น50พุ่นจ้ะ
โอ้30ปลายนี่แหล้ว
โอ้เกิดภาพอันนี้คือ หนักตืบเนาะ
อย่ามันบกตึกดิ
ขับไปอีกก่อนที่เทื่อฉุกเฉินแน่เนาะ
อืม
ขับไปอีกก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าแพยางนี่มันซอดเฮาว่ะ
ว่า อะไรก็มีแต่ใต้ประกาศนี่แหละ
เดี๋ยวคือจังหวะมันซอดสิเนาะพับเข้ามาพี่บ่
ฮะ จริง
เปิดภาพมากะ เห็นมิดฝนอีกแล้วเนาะพาดงเลย พอแห้งแน่ผู้ใดเกี่ยวข้าวไว้ลายเนาะปลาดุงเลยเนาะ <laughs> ฝนตกอีกแล้วปลาดุงเลย สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงพบกัน ตอนเช้าอีกแล้วเนาะมื้อนี้กะตู้อ้วน เอาข้าวมาเล่าเนาะป้าลุงเอ้ย แค่ข้าวมามื้อนี้กะ เราต้องได้หามออกบ่อันนี้ฮะ
เออหามแล้วอ่ะ
หาม
หามมายัง
มาไว้เจนี่ก็ได้นี่
อืมนี่
ไว้นี่ก็ได้
ว่า
บิดอยู่ดอกเฮาบ่ได้เอาข้าวแม่นในเนาะเฮาไว้อยู่มุมนี่ เบิ่งเดี๋ยวเฮาหาม
ว่ายังมันไปของที่นี่เด้อ บ่ยังไงเพิ่น
สำหรับมาแต่เช้าพุ่นนั่น ท่านอันพ่ออนนท์อยู่ดอก มาสวยโพด
โน่นไปว่ามัน
อ้าวเราไปได้ได อันเราไปน้ำดุงจิตรถเห็นรถแล้วอุ่นใจ <laughs> มาแต่ลูกเคยท่านได้ไปวะ ไปได้เราไปน้ำดุงจิตแต่เช้าโห
นี่นะ
เออ คือว่าไปน้ำกันว่าไปทางเดียวกันก็เลยบ่ได้เอารถไป ดูกันเนาะ ตรวจสอบเบิ่งดีๆเด้เด็กตะปูแล้วงานเข้าอีกแล้ว
อืม
<laughs> ถอยก้นเข้ามาบ่ตู้
บ่แล้วหัวมาแล้ว
เอาหัวโผล่ไปทางนั้นโลดบ่
อืม
เอาเข่ามาเล่าปลาดุงเลยเนาะ
มาเข้ามา ลืมเตะว่าคนมานี่เลยเอ้า
คือว่าแห้งให้แท้ติ เพิ่นมามื้อนี้พายุเข้าได้เพิ่นว่า
นี่นะ
เออ
เออ
กรมอุตุเพิ่นว่าพายุเข้า
เออ
จะแม่นชื่อไปสั่งเลยชื่อพายุเพิ่นน่ะ
อยู่ใต้ทุนบ่
บ่แม่นจักชื่อแนวใดแดะ บ่มีเด็กตะปูดอกอยู่หั่นน่ะ
มีบ่
บ่มีมันเป็นขยะนั่นซื่อๆเหยียบโลดก็ได้บ่เป็นหยังดอก
เหยียบบ่ได้เนาะ
เพราะว่าแก้วเก้อก็บ่ได้ไปใส่แล้วอยู่หั่นแยกไว้ต่างหากเด้ มีแต่เผาถุงยางซื่อแต่บัดนี้ยางที่ว่ามันเป็นคือคน
สบายดีเนาะพ่อแม่ป้าลุง
โดย
คนเข้ามามันเนี่ย
คนเข้าก็
มาแบบมือนั่นกับคนมานำโนด
<laughs>
ถ้าจะพบผลยังมาไหลอยู่
มาพบผมหมดบนบัดแหงไล่ตามคนเจ้าอยู่ติ
โอ้ยว่า
<laughs>
ฮะ ไปเอารถเข้ามาก่อนมันอยู่ทางเขาเจ้า
ไป เลย จังหน่อยเพิ่นเอิ้นใส่ได้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่น้องอนนท์จะพาป้าดุงบุเล่าอันตู้อ้วนก่อนพี่น้องเลยเนาะ ไปทางไหนได้บ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาดเสียวแฮะ <laughs> เออ ได้อยู่บ่ พอดีจ้อๆเนาะ พอดีแล้วหั่นตู้ พอดีเลย ก่อนเด้อ เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องก่อน พอได้มาย่อซอยกัน
เอามา15ซอบ
มา15บ่
เออ
อ้าวมันบ่เป็นหยังบ่ตู้คือเปียกอยู่น่ะ
บ่
ไปถือผลห้ำอยู่หม่องใด
เอาบอกนาจันตาตู้เจียงมัน
เออ
โอ้โห
ตายเนาะ
ใส่นี่วะ
บ่ซึมเข้าบ่เนาะ
บ่เข้าแล้วคำนี้ตีแล้วก็ตุนอยู่บ่ตันตีให้ตังงมเนาะ
เดินมาบาทเดียวติ
อันนี้นะ ชอบให้ตังบ่
แม่นบ่จัง เนาะ
ตังอันนี้มันบ่ได้ลอย
ต้องซื้อแพตังตัวมันเป็นสีฟ้าๆนะ
ยันบ่
ตัวนั้นน่ะมันสีหมั่นกว่าได้ยินหลายคนเว้าอยู่ ตู้จ้อยแล้วก็ว่าเอาอันนี้กวบมาดูเปียกมาน่ะจังว่าตู้แก้มแดงตากเข่าอยู่เบิดมือมื้อน่ะ
แม่นเนาะอยู่ทางในยังนั่นอยู่มันทำพวกมันยังบ่ได้ปกบ่ทันนะ
เฮาก็ดีโทมาฮอดเฮือน <laughs> ไปส่งกันหุ่นมาฮอดเฮือนจอดปึ๊บผล
อืม
มาเอ้าว่ะ หามช่วยกันบ่
บ่หามก็ได้ ปากกระสอบบ่ได้มัดโดนขาดแบบนี้นะ เห็นน้อยๆอุ้ย
เฮาต้องฉีกใหญ่กว่านั้นเนาะ
เออ บ่ต้องฉีกเลยนะ
เดี๋ยวว่าตัดเอาแล้วเอาเลยติ
แต่นั่นน่ะใครอยู่
จะมาแต่เช้าก็นี่นั่นค่ะเพราะอานนท์นั่นแหละเพิ่นยังอยู่เพิ่นไปประมาณช่วง8 โมงนี่พี่จ๊ะ พออานนท์นะ ยังเบี้ยพริกบ่
เออเอามาปลูกอยู่นี่ได้น่ะ
เออปลูกอยู่นี่
เออยันละพอได้กินนะกับสี่ห้าคุมครับ
นี่มันเลยอ้อมันเต็มนั่นแหละเนาะมันต้องเอามาแต่ก้นขึ้นได้สวย
เออ อืม
ถ้าอยากเป็นเจจ้ะ
อืม
บ่ได้เอาขึ้นนำบ่
อืม
มีลูกมันอยู่บ่
นี่ ลูกตัวน้อยกว่าหมู่เลย
ลูกเขาเพียงอย่าง แท้ๆ อึ้งอยู่เดียว
อืม
ปีนี้บัดคักอยู่แล้วเนาะปีนี้เนาะ
เออ
บ่ได้นั่นเลยบ่ได้มีบ่ขาดบ่เลย
ผ่านแล้วนิดเลย เอา ผักอ่ะ ยังนั่นอยู่เนี่ยเนาะเขายังบ่ทันมา
เบิ่งเหล้าตู้อ้วนก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเอาข้าวขึ้นเนาะ เป็นจังได <laughs> เอาเบิ่งปีนี้ อ๋อเด้อหนักหน่วงน่วงในพี่น้องเอ้ยแตงแตงแตงตึดึงตัวนี้ข้าวไหม้บ่ตัวนี้นะ
เออ
ป้าเตอปีนี้เป็นคักเป็นแน่อีหลีป้าลุงเอ้ยปีนี้ บ่มีข้าวเก่าเลยข้าวเก่าอยู่ สอบหนึ่งกับอันเครื่องขอดเนาะข้าวเก่านะ สอบหนึ่งกับเครื่องขอด อันนั้นข้าวไหม้อันนะป้าลุงเอ้ยเราแก่มาแหกเอามือเอา ยามมืออันว่าเพ่ง สินเพ่งเต็มมาเนาะเดือนเต็มนะป้าลุงเอ้ย แก่มาแหกเอาไว้ ประตูจะเอาไว้เป็นสอบเลยป้าลุงเอ้ยเนาะข้าวบ่หลายแล้วก็สิเลี้ยงเอาไว้เป็นกระสอบเลย อยู่ข้างเทิงพุ่นก็หยิบแยง หยิบแยงขังไว้บ่ให้นกกระจาบเขาเล่าป้าลุงเอ้ยเนาะ อันที่ว่าแยงขาดนะจักว่าหนูบ่จักตรวจ
อืม
ยันหนูได้น่ะนะ
ไป
อันที่ว่าเฮ็ดแยงขาดน่ะได้ ยันหนูสิดอกเป็นคน
โน่นะ
เป็นคนกัดได้
เออ
แต่ว่านกกระจาบนั่นคือสิเจาะบ่ได้ดอก ได้บ่ มันบ่ฮักบ่ฮือซานมานี่
ยากแล้วสันเรานี่ฮะ
โยคือย้านได้เนาะเข้าก็พอปานนั้น
10 ศอก ไหวนี่ตัวเก่าก็
อ๋อ10สอบบ่ ผู้หนึ่งโจมผู้หนึ่งฮับบ่อยู่รุมพุ่นบ่
มัดมัน
ค่อยป้อนลงได้ติ เอามาเที่ยวเดียวนี่ก็พอแล้วตู้เอ้ย แต่มันแพ้เหือแพ้แห้งเอามามื้อละเที่ยวก็พอ
เออกินตามมันบดมันขึ้นผลก็บ่มาแล้วบัด
อืม หากมื้อนี้เพิ่นว่าว่าตกเบิดมื้อเด้
นะ
อือ บ่ถ้าว่านั่นก็ มื้อใดที่กะว่าสิขนก็ให้พ่ออานนท์หยุดก็ได้จักมื้อหนึ่งพอได้มาขนช่วยกัน
ที่ว่ามันอยู่เพื่อนเราใส่มันมาขนดมอยู่ เดี๋ยวเรามันสิไปมันคิดเป็นหยังตัว
อ๋อมันดำมันบ่
อืม
แล้วเราลงเฮือนลูกเราพุ่นไปจักได้เราก็
จากยังไม่ได้โทร เหลือ10
เอาขึ้นมา15บ่กี้นี่นะ
อืม
มันก็บ่ได้ธรรมดาบ่เนาะ
โอ้
อื้อปากบ่
ฮะ เจ้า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 
ตามย่าง เจ้าก็มาทางย่างเนาะ
นี่ทางนั้นเลย
ตั้งเอาบ่ บ่ได้ธรรมดา มันจะชอบไหม <laughs> ย่อบ่ขึ้น
ธรรมดาวะ
ย่อบ่ขึ้นเด้นี่มันรุ่น50พุ่นจัก
30ปลายนี่แหล้ว
โอ้ไปพับไปนี่จึง บ้ากระสอบนี่ฮอด40เลยบ่เอ้ย
หมอ
สอบไงบ่ฮอดบ่บ่ได้คือสอบเหลืองว่ะ
สามหาก็นั่นนะ
36ติประมาณนั้นได้ติ
มันยังใหม่ที่กับเกินสามหาสามหก ฮะ ก็เป็นแห้งเลยนี่ตัวนี้ขาดพูดด้วย
ไปที่พูดลงมาเลย
เออ
ไว้เนาะ
บ่ทำไป อยู่นี่แหละมือเนาะอ๋อเลย
มันเสร็จน้อยเนาะ
เอาเสียบคางขาดเหรอ
เสร็จน้อย หนักเติบเนาะ ตัวนั้นบ่
เดี๋ยวได้ก็ได้ เฮ้ย
15บ่จะว่าเอามา
15มาเมื่อนั้นก็6พอดีเป็น 10
เป็นได้พ่อเกี่ยวได้เข่าฮะ
21 อีกประมาณ แก่คืออ่อนอ่อนคือแก่นะ มือหนึ่งสองมือสามมือนี่ก็ลุยเด้
ยังอีก2-3มื้อบ่
อืม
2-3มื้อก็ได้ไปอีกแล้วเนาะไปดูเลย
ประมาณนั้นแหละ
กำลังได้มาขายเครื่อง ประมาณ2 ทิศจ้ะฮอดบ่
ฮะ
ได้แล้ว2 ทิศเนาะ
เออ
มาก่อนวันเกิดอานนท์ทีนึงวะ
เออ
อ๋อสอบนี่นักแท้เจอข่าว1,011จ้ะ
อืม
นักแท้ ตุ้ยเด้อเจ้าว่าเจ้า3เจ้า3 8ดูจ้ะ เปิดไปเรียกน้ำกันนั่นอีกเนาะ
อืม อย่ามันบกตึกดิ
คนเฒ่าย่อเข่าว่าลูกเอ้ย
โอ้ อ๋อ
เฮ้ย เป็นรถเป็นยาน กลัวพวกเลย เฮ้ย เนี่ย โฆษณากะยาบ่
เอ๋
ตกใจว่ากี่ว่าปากเริ่มจะ ดีแท้เลยเนาะ
เกี่ยวแม่งเนี่ย
เกี่ยวแม่ เนี่ย ดูเลย15 ศอก
นะ มากระแทกตัวนี้ชื่อยังคาดนี่นะ
กระสอบมันบ่ดีเนาะ ตั้งไว้แล้วตัวนี้มันขาด
เฮ้ยมาต่อกันนะมา
ซ่อนเนาะ เออ เขาต้อง
ไม่ต้องยิบหัวเนาะ
มัดเอาติ้มจังมั่นคงดิ
อืม
ถ้าสมมุติว่าได้ประมาณ200นี่เต็มบ่จะว่าเราเฮา ประมาณ200นี่เต็มเลยติ
เออเต็มนะ
ของเขายังบ่เคยฮอด200อีกเทื่อ
อืม
เขาไล่แต่110 105ซอบจังซี่เนาะบ่ลุงเอ้ย
เออ
บ่เคยฮอด200จักเทื่อเขาก็ได้ ปีนี้หักยังบ่ทันได้ฮอด100ปีนี้หาก็ได้70
70ปลาย
70ปลายสอบ ยังโตอันบาเกี่ยวนี่แหละป้าลุงเอ้ยเนาะรอรุ่นโตอันเกี่ยวน้ำหลังนี่แหละ ปั่นมาสิได้ฮอดอัน20 30บ่ <sighs> ทยอยเอามาป้าลุงเอ้ย ตอนแรก ตู้อ้วนมาบ่ลำเพิ่นอยู่เฮือนบ่ดำเพิ่นลงไปใต้พุ่น
ตะกี้มาให้ทันลูกตัว นี่ก็ได้ ขับรถย่อกระเป๋าตัว
บ่ลำเพิ่นลงใต้พุ่นนะว่าจะลงไปเฮือนนั่นลูกสาวเพิ่นพุ่นจ้ะ เห็นเพิ่นนอนนำลูกสาวเพิ่นคืนนี้ไปจักว่าเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้มา เด้อ มื้อนี้บ่ครึ้มซ้ำเนาะพ่อตุเอามานั่งกับคนแต่เที่ยวเดียวนี่ก็ย่าแล้ว
ซึมเลย เป็น สถานการณ์บ่ดีก็แม่นถือว่าบ่ได้ขนมันนี่ย่านเด้
เอาเนาะโอกมาเดี๋ยวบ่แห้งแล้ว
มาโดแก้ว่ายออกมาโดทำทางเว้ยตอนนี้ยัง ทำมือถือให้ตังมาก็โอ้ยงานเข้าแล้ว
เปียกแล้วเลยตากเข่าแล้วเนาะ
โอ้ย
เลยมาตากเข่าอยู่เฮือนอีกแล้ว
แต่พอรอบคอบ
หากสีมืดๆอยู่เช้านี้สีมืดแต่เช้าหัว
เออ
เด้อ พับไปอีกก่อนดิเทื่อฉุกเฉินแน่เนาะ
อืม
พับไปอีกก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าแพยางนี่มันซอดเฮาว่ะ
ว่า อะไรก็มีแต่ใต้บางอย่างนี่แหละ
เดี๋ยวคือจังหวะมันซอดสิเนาะพับเข้ามาพี่บ่
ฮะ เต็งว่าหัวอะไร
<laughs> เบิ่ง
งุ้มเข้ามากินนี่อุ่นใจหุ้มบ่
มาเอาเลื่อนมากระสอบเปียกดิ
เปิดแพ้ต่างลงมากระเป๋ามันคือเปียกไปห้าอยู่บ่เนี่ย
<laughs>
โอ้ย
เพราะว่ามันเป็นลักษณะคือกระสอบได้เอาว่ะ มันบ่คือแม่ยางตัวสีฟ้านั่นเนาะ มันเป็นแบบนั่นน่ะแพยางคือกระสอบเด้มันหัวเนาะคือกระสอบข้าวเฮาน่ะ
นี่ของนี่เอามาต่างมันคือว่าเนาะ
ฉันมันไหนสิแห้งง่ายดิเดี๋ยวหมูมีลมเข้า
เอามาต่างมันคือ
ฮะ ผ้าหลังบ่ตู้
หรือว่าเลย
โอ้ย ผู้ใดเกี่ยวข้าวก็ บาดเสียวอยู่ได้เนาะ
นะ
เจ้าผู้น่ะเทิงผ้าพี่น้องเอ้ย มืดก็คือมื้อนี้ก็เนาะลงเป็นพลอยๆอยู่ได้ป้าลุงเอ้ยตอนนี้ก็ได้ แล้วบาดนี้ป้าลุงเอ้ยเอ้าคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ ถ่ายบรรยากาศตอนนั้น ตู้อ้วนมาเอาข้าวมาเล้าป้าลุงเอ้ยเนาะ แม่น้องอานนท์ก็อยู่เฝ้าฮ้านคือเก่าป้าลุงเอ้ย เอาซะ คลิปนี้ก็ได้ล่ำลาไปเด้อ บัดนี้ป้าลุงเอ้ย พ้อกันใหม่เนาะ มาเอาน้ำเย็นมากินก่อน พ้อกันใหม่ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ กินน้ำก่อน